ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ครับผมพี่น้องครับ ตามคำมั่นสัญญา ว่าพาไปพี่ภาษาแนวว่าซั่นบ่าวมีสิย่างทะลุไปทางพี่ แต่ว่ามันก็อยากเกี่ยงแน่หรอกแต่ว่าคันเขาป้าไปนี่มืดเด้อพี่น้องเด้อคันเขาป้าไปนี่มืดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ก็ไปทะลุพี่ภาษากันเลยพี่น้องผมบ่มีแนวเฮ็ด คันสิไปเที่ยงปานใดก็เป็นเหล็กแบนๆ บ่อยากเอาไปอยากเอาอันใหม่ไปบ่ทันได้เฮ็ดด้ามบาดมื้อนี้สิเฮ็ดด้ามสมวกพาพี่พาน้องเฮ็ดแน่นอนล่ะก็แนะนำกันมาอาจสิถ่ายทอดสด การเฮ็ดสมวกเลยก็เป็นแต่ว่าให้พี่น้องแนะนำมาว่าเฮ็ดจังซั่นจังซี่เอาแบบนั้นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาบ่พูดพร่ำทำเพลงมีเม่นหนึ่งขอมาว่าเขาพี่ภาษาเขาพี่น้องผมไปลุยกัน ก็อยากให้เห็นเห็ดนั่นล่ะพี่น้องผมอยากให้ได้เห็ดอยากให้เห็นเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ มันสิเป็นแนวใด เฮ็ดทางนี่ เข้ามาแล้วเด้อพี่น้องเด้อตามที่พี่ที่น้องบอกครับผม เขาสิเข้าทางด้านทิศตะวันตกพี่ภาษา ย่างไกลอยู่ดิพี่น้องทางนี่ คันที่ขี่รถเข้าไปหาเลยก็บ่ตื่นเต้น เกือบบวกก็บ่ได้ใส่มา โอ้ เอาเกือบบวกก็บ่ได้ใส่มาพี่น้องแต่ว่า บ่ามีต้องขออนุญาตเอากระโพกมานำพี่น้องผมบ่เอากระโพกมาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามัน อยาก <laughs> เสียวอยู่ ก็บ่เป็นหยัง อันนี้มันเกิดประมาณเดือน สิงหา ไปพี่น้องผมลุยเต็มรูปแบบบาทนี่ ขอมาเฮาจัดให้พี่น้องผมเดี๋ยว พูดเสียงนกเสียงนุงพี่น้อง เฮ้ย มันแม่นทางไปบ่ล่ะพี่น้องผม มันแม่นทางไปบ่คือมีแต่ขุมแท้นี่ บ่แม่นก็ต้องแม่นล่ะติ แต่กี้คือบ่หกปานนี้พี่น้องแต่กงไม้ใหญ่ คันให้มาเด้อกว่านี่บ่ามีก็บ่กล้ามาเด้พี่น้องผม งูเงี้ยวเขี้ยวคอจักสิมีสัตว์ป่าอีหยังเนี่ย ตัวที่เฮา เวอร์กับพวกใส่ได้ตัวเวอร์ใส่บ่ได้มันก็มีนะ ก็หวังว่ามันสิแม่นทางนี้เนาะพี่น้องว่ามีบ่ได้เข้าหลายปีแล้วเด้ นั่นเห็นบ่บาดนี้สิไปไสไปพี่บ่ หลงแน่นอนหมู่นี้แต่ว่าถ้าว่านี่ล่ะว่ามีกันไว้คันแม่นเที่ยหลงเที่ยใด ก็ให้มันอยู่ใน โอ้พี่น้องมันเป็นตะไปต่อบ่นี่ มันสิพอส่ำนี้ มันเป็นตะไปต่อบ่พี่น้องผมมัน เฮ็ดก็บ่มีให้ได้ลุ้น ขออีหยังมากก็ขอไอ้นี่เด้อพี่น้องเด้อขอเลยตนว่ามีแน่ห้านา เฮ็ดก็บ่มีพอได้เก็บไปนำทางไปเนาะพี่น้องผมย่างด้วยๆใส่พี่ภาษาโลด มันสิไหวบ่นี่ ถ้าเก่าก็แถวนี้แหล้วพี่น้องผมเฮ็ดเกิด บ่มีเลย ขนาดว่ามีมา 2-3 ปีก็น่าสิแบบเกิดให้ว่ามีชื่นใจแหน่จัก 4-5 ดอก บ่มีเลยพี่น้องผม แสดงว่าเขาเจ้าสิเข้าคู่มื้อบ่ฮึมันบ่ทันเกิด ขนลุกเว้ย ฟุกพ่อเฮ็ดปวกหมู่บักใหญ่ไปจั่งซั้นก็เพราะว่าอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว บ่าวมีขออนุญาตจะว่าจังซั่นจังซี่ขออนุญาตอัดกระโพกก่อนพี่น้องแนวนี้มันเลิกไปเรื่อยบ่ดีบ่ดี มันเลิกไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะอัดกระโพกก่อน บ่าวมีก็ต้องป้องกันแน่บัดเทื่อพ้องูเงี้ยวเขี้ยวขอสัตว์พิษสัตว์ใดที่มันเป็นอันตรายพี่น้อง ก็ต้องขออนุญาตป้องกันตัวด้วยครับเด้อกับเพื่อไว้จังซั่นล่ะบ่ได้คิดว่าสิมาทำลายอีหยังดอกพี่น้อง มัน อีหยัง ไป โอ้ยขนคิงลุกเว้ย ไปพี่น้องผมไปต่อลุย อีหยังห้องอากอากว่าไง คันสิอยากให้บ่าวมีมาทุ่ม 2 ทุ่มมาเป็นบ่าวมีเด้อครับเด้อ เม่นที่ขอมาก็ได้ คันอยากให้บ่าวมีมาทุ่ม 2 ทุ่มมาเป็นหมู่บ่าวมี ต้องใส่ไฟใส่แบบแจ้งเลยดิ เมื่อหยังเห็ดก็บ่มีพอดอก โอ้ พ้อเห็ดอันนี้อยู่พี่น้องผม เอาก่อนเข้าผีป่าช้า เฮาเบิ่งไอ้นี่ก่อน นี่ เห็ดปวกหีเขี้ยว เห็ดปวกหีเขี้ยวพี่น้องผมนี่ มดกินมดเจาะ เป็นเห็ดปวกหีเขี้ยวนะครับเนาะ ไป ต่อไปเรื่อยๆ พี่น้องผม ไข่ก็บ่มีแนวเบิ่ง สิไปใส่ดีล่ะ ย่างออกพี้บ่ มาไกลแท้ล่ะ นึก อิหยังพี่น้อง โอ้ย ซ่างเถาะ เอ้า เข้าผีป่าช้ามันเข้าทางใดล่ะ ต้องไปทางนี้มั้ง นี่แหละครับ เสียงป่าพี่น้อง สิมีทุกอย่างที่เฮาบ่คาด แล้วก็เฮาบ่คิด เบิ่งว่าบ่าวมีสิมาถืกบ่ เอาอีกแล้ว บักเสียงโหยหวนมาอีกแล้ว เดี๋ยวมานี่ มันหลงเด้นี่ คันแนวนี่ มานี่ มานี่ บ่เห็นพ้อเห็ดจักดอก พ้อเห็ดปวกหีเขี้ยวดอกเดียว กกขวากใหญ่ บ่มีบ่เห็ดปวกน้ำโพนนี่ ก็ให้บ่าวมีเนี่ยเป็นหยัง โอ้ย ไปจั่งใดมาจั่งใดเดี๋ยวนี้บาดนี้ ออกบ่ได้เด้นี่ คันแนวนี้พี่น้อง โอ้ย อยู่ไสน้อพี่น้อง บ่าวมีคือบ่ เอ๊ะ ไปทางพุ้นละ บ่าวมีคิดว่า ต้นหน้าพุ้นละพี่น้อง เสียงคือบักเมาเด้พี่น้อง เสียงหมาเห่า เสียงคือบักเมา บักเมา หมาเห่าเฮ็ดหยัง แวบแวบไปไส บ่มีอีกจักดอกพี่น้องผม มีก็มีร่องรอยว่านตูบหมูบเด้อพี่น้องเด้อ ที่พี่น้องได้เห็นนี่เป็นร่องรอยว่านตูบหมูบครับผม ผีป่าช้ายังบ่ทันฮอดพี่น้อง เป็นร่องรอยว่านตูบหมูบ ไปไสล่ะ ขออนุญาตบาดคำเด้อ สาธุเด้อ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าปู่เจ้าตา พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา นี่ล่ะคันเขามามันก็โลดขนลุกโลด ใกล้แล้วพี่น้องผม บ่ว่าแต่ใกล้พี่น้องผม แม่นคักๆ เชิญชมหลักแรกกันเลย เป็นหลักสะกอนที่เก่าแก่ครับ คันแบบนี้ เป็นหลักสะกอนที่เก่าแก่มากๆ นี่หลักหนึ่งบ่าวมีว่ามันชั่วอยู่นั่นแล้วนี่ ถึงแล้วพี่น้องผม เฮ้ย ขนคิงลุกยาบๆ ขออนุญาตเด้อ อีพ่ออีแม่เอ๋ย นั่นพี่น้อง นี่ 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 นั่น แม่นเบิดนั่น หลักเก่าๆ นั่น หลักเก่าๆ นั่นแม่นเบิดเด้อครับเด้อ นั่น นั่น ว้าว อุ้ย มานี่ก็พ้ออีกแล้วพี่น้องผม นี่ นี่ของแท้พี่น้อง ของแท้พี่น้องผมนี่ นี่ก็ของแท้ นี่ นี่ของแท้แท้แน่นอน นั่นหม้อแหกแตกกระโปนั่น นั่นก็หลักเป็น โอ้ย เสียงหยังบาดพี่น้อง ก็มาเฮ็ดให้บ่าวมีอุกเอานำแท้น้อ โอ้ นี่ก็แม่น ขอโทษเด้ออีพ่ออีแม่เอ้ย อันพี่น้องเพิ่นอยากเบิ่ง บ่าวมีก็มาไปจั่งซั่นละ มีชื่ออยู่บ่ คุณพ่อใดนี่ คุณแม่ใดนี่ เอา บุบามา คุณพ่อ อันนี้ของคุณพ่อใดครับนี่ คุณพ่อคำอุ๋ย เวฬุวนารักษ์ 19 เกิด 19 กันยา 2479 เฮ้อ โอ้ เกิดปีนักเลงพร้อมพี่น้อง 2479 มรณะ 51 เนาะครับเนาะ น่าจะมรณะ 51 โอ้ เก่าอยู่เติบอยู่พี่น้อง ปูนหลักนี่ อันนี้เด้บาดนี่ อันนี้ถ้วยหม้อแหกแตกกระโปมี ใช่ดี ขออนุญาตครับ มุดไปทางนี้เด้อคุณพ่อเด้อ คุณแม่เด้อ โอ้ ว้าว โอ้ เพิ่นมาถาม เพิ่นมาเฮ็ดป่าช้าใหม่ โอ้ พุ้น ขุมหนึ่งขุมใหม่ๆ พุ้น เพิ่นฮอกก็มา ยินข่าวว่าเพิ่นตายอยู่กรุงเทพฯ พี่น้อง พุ้น หลักนั่น หลักนั่น นั่นครับ นั่นละ ได้ยินข่าวว่าตายอยู่กรุงเทพฯเนาะ ล้มแล้วตายอายุบ่สิ 30 กว่าปีนี่บ่พี่น้องผมนั่น อายุน่าสิ 30 กว่าปี แล้วก็เอาศพมาเผาอยู่บ้านเนาะครับเนาะ นี่ก็หลักเก่าหลักแก่พี่น้องผมนี่ เกินว่าปวกเจาะเบิดแล้ว หาซื้อบ่ได้เลย หลักไม้นี่เป็นตาย้านกว่าหลักปูนเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวมีกระสอดจากปะ อันนี้มันคุณพ่ออีหยัง ขออนุญาต เขียนตาชาตะ เกิด 2422 ตาย 2460 โอ้ ออกมาสอดแจ้งพอดีพี่น้องผม ก็ถือว่าบ่าวมีรอดไป โอ้ย เบิ่งหลักจังสี่เนี่ยพี่น้อง หลักจังสี่ หลักจังสี่ มาดำปึดคักแท้บาดนี่ หลักจังสี่พี่น้องผม นี่ หมู่นั่นแม่นหลักเบิด เออ มดอีหยังเดี๋ยวนี้ ก็มากัดคักแท้ นี่แหละครับบริเวณ ป่าช้าเฮาก็ได้พี่น้องผมยังบ่เป็นของบ้านบ่าวมีเด้อยังเป็นบริเวณของคุณพ่อคุณแม่คุณป้าน้าอา ญาติพี่น้องทั้งหลายกะบ่าวมีมาเล่นนำ บ่าวมีมาตาม FC เพิ่นบอกอย่าโทษอย่าโกรธอย่าเคืองเด้อครับเด้อ คุณพ่อคุณแม่เฮาก็ได้ออกมาสวัสดแล้วละ อุ้ยไปพี่น้องผม โอ้ คุณพ่อยังก็ คุณพ่อเหลิม อายุ73คุณพ่อเหลิม อิหยังเดี๋ยวนี้ โอ้ยขนาดยามมื้อเช้า บ่าวมีสิไปจังไดล่ะ เอา ไปจังซี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะหลักเก่าๆจังซี่เห็นบ่ หลักเก่าๆจังซี่เกินว่ากงไม้ขึ้นมาแทนพี่น้อง นางหยังครับคุณแม่สมัยอายุ48ปีเอ้า คืออายุน้อยเนาะครับเนาะขอโทษด้วยคุณแม่เด้อ มรณะ ปี40เดี๋ยวนี้มันปี61 20กว่าปีที่แล้วพี่น้องผม21 22ปีที่แล้ว คุณแม่สมัยเพิ่น นี่แหละครับ2550อันนี้11 12ปีที่แล้ว พอหนีแล้วเด้ล่ะพี่น้องโอ้ย สิสอดไปไสเนาะบ่าวมีบาดนี้พุ่นก็มีตะหลัก ทางพุ่นก็มีตะหลักคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวบ่าวมีขออนุญาตถอยทับก่อนถอยทับก่อน เอาละเด้อครับเด้อ บ่าวมีก็เฮ็ดให้แล้วเบื้องหลังบ่าวมีก็เป็นหลักบ่าวมีบ่ได้มาค่าเปิดร้านอยู่บ่ได้มาเช้าก็นี่ แต่เย็นนี่ก็ตี 5กว่าเด้บ่ได้พอ6โมงอีหยังเด้มันแจ้งซื่อๆ กะ นี่แหละครับตามนี่ตามเห็นนี่แหละ หลักเฮาก็ได้หมู่นี่ หมู่นี่หมู่นั่น หมู่นั่น ครับแม่นเบิดพี่น้องผมแม่นเบิดเนาะครับเนาะกะบ่ว่ากันเทิงไม้เป็นไม้ก็มีหลักเก่าๆอยู่อ้อมข้างอ้อมเอวแม่นเบิดพี่น้องผม คือว่านี่ก็แม่นนี่ ขอนนี่ก็แม่น เข้าไปพุ่นก็แม่นนั่น แสดงว่าพื้นที่พิภาษาตะเก่านี่มันสิลามไปฮอดพุ่นแล้วพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ทางออก ก็อันนี้ไม่เรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเอาขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ผิดพลาดประการใดคำบอกคำจากเหี้ยท่าทางที่บ่สุภาพที่บอกไปบ้ามีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ พ่อคุณแม่อย่าว่ากัน ลูกหลานมาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งกันก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับ ขอบคุณครับพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องผมเฮ็ดให้แล้วแต่ว่ากะเดี๋ยวมื้อหลังบ่าวมีสิแก้ตัวมาเด้อก่อนนี้อยู่ดอกไม่เจ็บเฮ็ดแล้วก็สิ เฮ็ดก็บ่พอดอกพอเฮ็ดบ่เฮ็ดเขียวดอกเดียวก็สิมาเด้อก่อนนี้อยู่ให้มันมาสอดอยู่พี่ภาษาประมาณมืดบ่ให้แจ้งน่ะนะให้มืดละบ่ง่ายๆซะ คอนเศร้าแต่ว่าต้องมืดก็เข้าใจอยู่เอาซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ เหมือนมันก็บ่เป็นตะเขาเด้ ไปต่อเบิ่งบัดเที่ยวพ่อ หลุมอีหยังเฮ้ยสิไปเบิ่งหลุมอันสิเพิ่นว่าหลุมพี่ไตหงอยู่บ่พี่น้องแต่ว่าคันหลุมพี่ไตหงมันต้องย่างสอดออกไปทางพุ่นเด้ทางหน้าพี่คำใบพุ่น เดี๋ยวเฮาออกไปพี่ ย่างออกไปไอ้นี่ดีกว่าพี่น้องผม ว่าสิมาอยู่กับหลักแนวนี้บ้ามีกับบ่ถนัดว่ะ เอ๊ะ มันเป็นเสียงอีหยังพี่น้อง เสียงคือลิงคือใดไปจังซั่นเด้ เสียงเป็นตาย้านบ่ เดี๋ยวไปหาตัวให้ได้พี่น้องผมไปหาตัวให้ได้ไป กากะมี กากะมี หมานบ่ครับ มาเจอเซียนอีกแล้วพี่น้องผมยาพาไป เฮ็ดท่านได้อยู่ไส เดี๋ยวเบิ่งบ่าวลิ้นเนาะครับเนาะคนเดิมขอเบิ่งหน้าเต็มๆเนี่ยพี่น้องคันบ่าวมีมาย่ามใดต้องเจอบ่าวลิ้น ต้องเจอบุคคลคนนี้ซึ่ง ปากบ่ออกบอกบ่ถูกซ้ำพ่อเฮ็ดไปบ่เฮ็ดเห็นจักดอกพี่น้องผมได้ถุงบักใหญ่
ทาน
เฮ็ดทานเลียดโอ้มันกินได้บ่ท่านเดี๋ยวขอเบิ่งดอกได้บ่
ได้
เบิ่งลักษณะของมัน เอาให้เบิ่งแน่ว่า เอาสิดอกนี้ก็ได้บ้าวลิ้นหรือดอกนี้ก็ได้เออ นี่บ่
ทานเลียด
ทานเลียดนี่ลักษณะเด่นมันเป็นจังได
มันสิมีเลียดมีนี่
เลียดแดงๆเหรอสีแดงๆแบบนี้
เออ
ถ้าเฮาซุ่นเดี๋ยว
แม่น
ขออนุญาตพี่น้องถ้าเฮาซุ่นจังซี่ นี่ ถ้าเบิ่งตอนนี้เป็นสีขาวอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่ตอนนี้เป็นสีขาวอยู่
โดนไปมันสิเป็น
โดนไปมองที่บ้าวมีซุ่นนี่สิเป็นสีเลียดแม่นบ่ครับ
แม่น
กินได้บ่บ้าวลิ้น
กินได้
เอาไปเฮ็ดจังไดกินครับผม
ไปหนึ่งไปแกงก็ได้
หนึ่งแกงก็ได้
แม่น
เฮ็ดท่านเลียด สีเป็นสีแดงๆพี่น้องผมนั่นมองห้อยบ้าวมี ขยี้แล้วมันพร้อมเป็นสีแดงแล้วเอาบ่ว่ากันโอ้ กินได้
กินได้
โอ้ย บ่าวมีพ้อปีกายนี่บักหลาย บ่าวมี
เออ ดอกจุ่มๆ แห้งพอดีกัน พอจุ่มๆ งาม
ครับ ก็มาเจอเซียนเห็ดเกินได้ บ่าวมีบ่ได้อีหยัง บ่ต้องห่วงครับพี่น้องผม คันท่านนี่เข้ามานี่ก็คือ บ่าวมีเตรียมตัวโลดว่าบ่ได้หยัง ขอบคุณบ่าวลินหลายๆ ครับผม
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ เขาเวียนนี่บ่มื้อนี้
เขาอยู่ครับ
เขาเวียนจังว่าได้เห็ด อย่ามาหาเขาอีกเด้อบาดนี้ ให้บ่าวมีมีโอกาสได้เกิดนำเขาบ้าง ครับผม ขอบคุณครับพี่น้องผม สวัสดีครับ ฮะ สวัสดีแล้วพี่น้องบาดนี้ โชคดีเด้อบ่าวลินเด้อ ครับ